สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้ครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่18นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ200 บาททุกรายการนะครับ2รายการ300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 084 903 7676นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกเลยนะครับ สมเด็จเก่าๆเลยนะครับนี่ครับ สมเด็จเก่านะครับนี่ครับ พิมพ์ทรง คมชัดลึกเลยนะครับ คมๆลึกๆเลยนะครับ300 บาทครับ อันที่สองนะครับเป็นสมเด็จเหมือนกันนะครับ เก่าเลยครับดูเนื้อนะครับ นะฮะเก่าๆนะครับพิมพ์คมๆลึกๆเลยนะครับนี่ครับ สภาพสวยเลยนะครับ อันที่สามนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับ106 ปีนะครับรุ่น106 ปีนะครับ ปี43นะครับ ลมดำเต็มๆเลยนะครับ ลมดำเต็มๆนะครับ106 ปีนะครับ200 บาทนะครับหมายเลข4นะครับเป็นนางกวักนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ นางกวักหลวง อิ่มวัดหัวเข่านะครับนี่ครับ200 บาทนะครับ หมายเลข5นะครับเป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาเนื้อกะลานะครับหลังเป็นหลังยันนะครับ เนื้อมันออกเนื้อกะลาเลยนะครับ เนื้อกะลาเลยนะครับ200 บาทนะครับ หมายเลข3นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ วัดแม่น้ำคูนะครับ สภาพหิ้งนะครับ สภาพหิ้งเลยนะครับนี่ครับ 200 บาทนะครับ หมายเลข7นะครับเป็นหลวงพ่อแดงนะครับ หลวงพ่อแดงปี13ตะโคดนะครับตะโคดคำว่าแดงนะครับ ปี13นะครับ สภาพสวยนะครับ หมายเลข8นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเตารีดนะครับ เหนือมีกระพัดนะครับ หล่อโบราณนะครับใช้ไม้กระพัดหล่อนะครับ หมายเลข9นะครับเป็นหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับนี่ครับเป็นพระผงชานหมากหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับ เป็นสมเด็จคะแนนนะครับด้านหลังเป็นหลวงปู่ขาวนะครับ มีผสมเกศานะครับแล้วก็ชานหมากนะครับ หมายเลข10นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านนะครับเนี่ยครับ มีคราบว่านนะครับ มีผงว่าน ที่มันละเอียดนะครับ มาผสมนะครับว่าน108นะครับ หมายเลข11นะครับเป็น พระลือนะครับ เก่านะครับ ดูความเก่านะครับ หมายเลข12นะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อเวกนะครับ สมเด็จหลวงพ่อเวกวัดศาลาหมูสีนะครับ สมเด็จหลวงพ่อเวกนะครับ เพชรบุรีนะครับ หมายเลข13นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับเหรียญสภาพใช้นะครับ หลวงพ่อมิ่งวัดกกนะครับปี13นะครับ หลวงพ่อมิ่งวัดกกพศลึกๆนะครับปี13นะครับในอันปากก้านะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับ200 บาทนะครับหมายเลข14นะครับเป็น หลวงพ่อขันตีนะครับ ศิษย์สายพระอาจารย์มั่นนะครับ หลวงพ่อขันตีวัดป่าม่วงไข่นะครับ จังหวัดเลยนะครับเนี่ยครับ หมายเลข15นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อตาบรุ่น2นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะครับรุ่น2นะครับเนี่ยครับ วัดมะขามเรียงนะครับ เป็นเหรียญอันปากก้านะครับ สภาพสวยนะครับ หมายเลข16นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ ผิวหิ้งเลยนะครับสภาพหิ้งเลยนะครับ หลวงพ่อคงนะครับสภาพหิ้งเลยนะ สภาพหิ้งนะครับ หมายเลข17นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อนายนะครับ หูเชื่อมนะครับนี่ครับจีวรคมๆลึกๆเลยนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อนายนะครับนี่ครับ เส้นแตก ด้านหลังนะครับ สภาพพอสวยนะครับ หลวงพ่อนายนะครับ สภาพพอสวยนะครับ หมายเลข18นะครับ เป็นเหรียญเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเคนนะครับ หลังตะกรุดสามกษัตริย์ หลวงพ่อเคนวัดถ้ำเขาอีโต้นะครับ หลังตะกรุดนะครับ หมายเลข19นะครับ เป็นพระผงจันลอยนะครับ ผงจันลอยนะครับ เนื้อผงนะครับ วัดคูสลอดนะครับ เป็นผงของพ่อปานนะครับ จันลอยวัดคูสลอดนะครับ20นะครับ เป็นนางพญาเก่านะครับ นางพญาเก่านะครับ หมายเลข21นะครับ เป็นหลวงพ่อพริ้งนะครับ2483นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพริ้งนะครับ2483นะครับ อันนี้22นะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่ม2499นะครับ หลวงพ่อแช่มนะครับ2499นะครับนี่ครับ ตัวหนังสือนะครับ ด้านหลังนะครับ คมชัดเลยนะครับ ด้านหลังเป็นมีเส้นวิ่งนะครับ หลวงพ่อแช่มนะครับ2499นะครับ ไปหมายเลข23นะครับ เป็นเหรียญกระโดดบาทหลวงปู่ทวดนะครับ เหรียญกระโดดบาทหลวงปู่ทวดนะครับ สภาพใช้นะครับ สภาพใช้นะครับ หลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับ ต่อไปหมายเลข24นะครับ เป็นพระผงกระดูกผีนะครับ วัดโพนะครับเก่าๆนะครับ เป็นกระดูกผีวัดโพนะครับเก่าๆนะครับ200 บาทนะครับ ต่อไปหมายเลข25นะครับ เป็น หลวงปู่สุขนะครับ หลังจานนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขหลังจานนะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับนี่ครับองค์นี้ คมชัดนะครับ อันนี้26นะครับ เป็นพระปิตานะครับเนื้อทองผสมเก่านะครับ เป็นพระปิตา หล่อโบราณนะครับหล่อเป็นช่อนะครับ เนื้อทองผสมเก่านะครับ อันนี้27นะครับ เป็น ซุ้มกอเก่านะครับซุ้มกอมีแร่ดอกมะขามนะครับ คมลึกนะครับมีแร่ดอกมะขามนะครับสภาพใช้มาบ้างนะครับ ด้านหน้าโดนสัมผัสมานะครับ หมายเลข28นะครับเป็น สมเด็จเหม็นหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงนะครับเพชรบุรีนะครับ หลวงพ่ออุ่นนะครับสมเด็จเหม็นหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงนะครับ หมายเลข29ครับเป็น เหรียญเหล็กน้ำพีนะครับ หลวงพ่อสายวัดตะเคียนนะครับ เหรียญ หล่อเหล็กน้ำพีหน้าทองนะครับ พระสายเขมรนะครับศรีสะเกษนะครับปี57นะครับ อันนี้เป็นหน้าทองนะครับ เหรียญยันเกาะเพชรผสมเหล็กน้ำพีนะครับ ต่อไปหมายเลข30ก็เหมือนกันนะครับเป็นเหรียญยันเกาะเพชรผสมเหล็กน้ำพีเหมือนกันนะครับหลวงพ่อสายนะครับอันนี้เป็นหน้าเงินนะครับ ปี57นะครับ หลวงพ่อสายนะครับวัดตะเคียนรามนะครับ วัดตะเคียนรามศรีสะเกษนะครับ สนใจนะครับ โทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับ รายการเดียว200 บาทนะครับ2รายการ300 บาทนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามให้นะครับค้นพระนะครับ EP พิเศษ EP ที่18นะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ